ดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซ้อกุ้งระเบิด Official นะคะ มาแล้วคันที่สอง วันนี้พื้นที่กะโอเคครับผมกลางทงกลางทา แต่ว่าบ่มั่นใจเด้อขี้ดินวันนี้ ซุย บ่ยาวไปเพิ่นวะ เว้ยเว้ย เว้ย จอดเลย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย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  โอ้ยโอ้ย รีบเหรอ เห็นแมคโครไหม รีบเหรอ เห็นแมคโครไหม เขาจอดรอแล้วไม่ไงก็ไม่ติด
เออถ้าแบงไปเด้อ เออถ้าแบงไปเด้อ เออติดกันเลย เออเออ เออเออ อำเภอดอนพุธแม่นและแม่นอยู่ เออ สระบุรี บ้านลีวัดบ้านลี
เอ้า
เอาลูกพี่ พี่ขับไปโค้ชเลยครับ
บ่ มานับตีนแมคโครมีจักตีน มานับตีนแมคโคร ถ่ายแล้วถ่ายแล้วถ่ายแล้วขอถ่ายแล้วขอถ่ายแล้ว
โอ้ยสองคุณอ่ะ
แต่ว่าข้างรถอันนี้ไม่แต่ขี่
สิบเลี้ยวสิบเลี้ยว
สองคือกัน
ครับเรื่องมือตีสี่ แรกตีสี่เดินทางเลย
สองร้อยหกกิโลแล้วตอนนี้
ไปเร็วแท้พ่อ
วันนี้สองร้อยหกกิโล งุมทางมาอย่างไรวะ
รู้หยังบ่นี่รู้หยังจักอย่างบ่
ข่อยนอน
อยู่บนมานะเอาอยู่ไหนเนี่ยมานะแล้วมาอยู่ดอนมดแดง
อุบล
ไอ้มันขับรถให้สองมือสามมือผ่อนบ้านพุ่นละ
ครับผม
พอครับมันขึ้นหมดครับพอได้
เข้าไป
โอ้ยอีผากเอ้ยกูกับผมไม่ง่ายเลย
มันจะเข่ามันจะเข่าอีหลี
เรียนออกมาก็มากินอยู่
กลับบ้านพัก
หน้าวัดนก
มันจะเข่าอีหลี มีมีเข่าเด้อมีเข่า
นั่นนั่นเขาเต็มไม่เอา
มีเข่าเต็มเลยแต่กับเข่าบ่มี
เอากระเต็มกระติบคือกัน มีถอดเนื้อมีถอดหมูอยู่หัน
ขอบคุณนะครับ
แซ่บปากแดงนะครับของเราแซ่บปากแดง
อันบักม่วงบักม่วงครับขนมเข่งอยู่ข้างรถ เดี๋ยวมากินนะ
มีอะไรของเข่งของเข่งหนึ่งมือเดียวก็จะคือเข่งว่านะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปเอาขยะ พูนพูนพูน ขอบคุณเพิ่นนะ นะแม่นะแม่นะยืนถ่าเลยแม่ ขอบคุณเพิ่นนะยืนถ่ามันจะได้เป็น มันจะได้เป็นอะไรล่ะ มันจะได้เป็นบทที่จะต้องมีนะ นี่เดี๋ยวนะยืนถ่าเหลืองๆนะเสื้อเหลืองยืนถ่าอยู่นะแม่ เอามือค้ำดินไว้อยู่นะแม่ วันนี้ไม่มีกลัว บ่ต้องย่านมื้อนี้ครับ
หวังนะครับ
ขอบคุณเจ้าภาพครับผมเพิ่นถ่าเขาแล้ว บ่มีลมมื้อนี้ สแตนบายครับ มือค้ำดินถ่าแล้ว
สบายใจ
สบายใจแล้วครับผม
อันน้ำมาหดจังหน่อยนะ
ไหว
ติดตีนเลย
ติดตีนนะฮะ ไปซ้ายไปซ้ายเอ้า ไปซ้าย ฮะ ไม่ย่านเขาย่านยุ่มๆเขาย่านมากเลยตอนนี้ คันได้ขนาดแล้วเขาอยากให้อยู่นิ่งเลยไหมถ้าเป็นไปได้บ่อยากให้แลนต่างหากคันมันเอาลงได้ทยอยลงได้ก็ ดีกว่าสิมาแลนติดนะ ก็คือว่าเด้ อันนั้นก็จอดกลางเวทีคักขนาดนั้นโอ้ยงงงงงงเขามุมนี้ก็บ่ได้เด้เขามุมนี้ก็เขาเขาเขาไปได้ไหมคันไม่ค่อยนะเขาจะบอกว่าเมื่อกี้มาพี่อาร์ตเลย
แต่มันก็ปิดไว้นี่เที่ยวอยู่นี่
บ่มีหลังถนนใหญ่ถนนสองฝ่ามือนี่แหม
โอ้วังเงินประมาณนั้นก็จะไปอยู่โอ้ยแต่มันแตกๆก็ยังบอกให้เขา
เขาเพิ่น เพิ่นให้โยกบ่นี่บ่
ข้างคลองนี่เออ
เออมันคือใช่ไหม
อยู่โรงพยาบาลเลยสินั่งให้
<laughs> จักแล้วข่อยแล่นพี่ทะลุมาพี่แล้วครับผมทะลุประวัติพี่แล้วครับผมคือว่าเราสิสลาดบ่อาร์ตอาจสิสลาดอยู่แต่ยายหนุ่ยนี่สิว่าอยู่หม้องนี้หม้องนี้หั้นนะเข้าใจฟีลนั้นบ่
จ้าเนี่ยไม่ใช่เยี่ยงแอนหรอก
เข้าไปมุดเฮ็ดหยังเอิ้นเราออกมาพี่เอิ้นเราออกมาพี่ข้างนอกพี่เก๊ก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 สิไปมุดไปหยัง
หางร้อยสิบน่ะ
ออกมาโอ้ยขอยเหลียวเบิ่งตาย
ผู้ใดครับคือกันหมดละลงกว่า
เมื่อย มาออกมาออกมาออกมาโอเคพี่น้องแค่นี้ก่อนนะครับผมขออนุญาตเคลียร์พื้นที่ก่อนสำนี้แหละครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสกุลพล Official นะครับมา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 เสื้อข่อยมาเข้าไปเขาบ่เข้าไปเขาให้เดี๋ยวนี้โอ้ยขอโทษขอโทษขอโทษสลาวหนี้ค่ะนั่นนะเออมุมนี่นะมุมนี่แหมมองเก้ามองเก้า